สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้พูดจาภาษาวัวมีโอกาสได้มา เยี่ยมโรงงานผลิตไซเลจนะครับ นะฮะโรงงานผลิตไซเลจไซเลจก็คือเป็นอาหารหยาบนะครับสำหรับวัว สำหรับควาย ม้าแพะ แกะกินได้หมดเลยนะฮะไซเลจก็คือ ผลิตมาจากสับปะรดนะครับว่ากันว่า กลิ่นหอมรสชาติดีวัวกินดีกินเก่งกินหมดแล้วที่สำคัญคือ อัตราการ แลกเนื้อนะครับ อัตราการความเจริญเติบโตของสัตว์เลี้ยงเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าอาหารหยาบชนิดอื่นๆหลายชนิดเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอบถามรายละเอียดนะครับกับเจ้าของโรงงานเลยนะฮะนั่นนะครับยืนอยู่ตรงโน้นนะฮะ นะครับที่นี่ตอนนี้เนี่ยสต็อกน้อยมีน้อยนะครับถือว่าน้อยนะฮะ 20,000 ลูกครับผมฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหาในเรื่องของคนงานนะฮะ คนงานต่างด้าวหนีกลับบ้านหมดนะครับ หญ้าโตไม่ทันข้าวโพดหาไม่ได้ลองเปิดใจดูกับไซเลจตัวนี้ครับผมผลิตจากสับปะรดแล้วก็เหง้าสับปะรด2อย่างเป็น ไซเลจบริสุทธิ์นะครับไม่มีอะไรเจือปนเลยแม้กระทั่งเกลือก็ไม่ใส่เดี๋ยวผมพาท่านดูฟังรายละเอียดจากท่านเจ้าของโรงงานไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับพี่
ครับผมอินนะครับเป็น
ครับผม
เจ้าของโรงงานผลิตอาหารวัวเป็นสับปะรดบดหรือเรียกง่ายๆว่าไซเลจสับปะรดนะครับ
ครับ ครับ โอเคพี่โรงงานตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ ใกล้ๆวัดละหารไร่ครับ GPS มาที่วัดละหารไร่ได้เลยครับ
ครับ ครับวัดระหารไร่หรือว่าวัดหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ ปักหมุดมาตรงนี้ได้เลย
ตกหมุดตรงนี้ได้เลยครับอำเภอบ้านค่าย
อำเภอ จังหวัด
ระยองครับ
ครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นตรงนี้ให้นะครับเบอร์โทรติดต่อผมขึ้นตรงนี้ให้เลยนะครับเอาละครับพี่อินวันนี้ผมขออนุญาตมาเยี่ยมชมหน่อยนะครับเพราะว่า
ได้เลยครับ ครับ
มันรู้สึกว่า ใช้ดีแล้วก็ขายดีมากนะครับเท่าที่ผมตามเรื่องมานะฮะว่า ไอ้คำว่าไซเลจเนี่ยมันคืออะไรพี่อธิบายให้คนฟังได้ฟังหน่อยครับ
ครับไซเลจนะครับมันจะเป็นชื่อกระบวนการหมัก ประเภทหนึ่ง หรือเราเรียกง่ายๆคือไซเลจ คือการนำสับปะรดเนี่ยครับบด แล้วผสมกับตัวกากเหง้าสับปะรด mix รวมกันครับแล้วเรากรอกไปในกระสอบแล้วเราก็ทำเป็นมัดยางให้แน่นทำเป็นสุญญากาศข้างใน
ครับ
ครับนั่นก็เลยเรียกกระบวนการหมักว่าไซเลจ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆวัตถุดิบมีแค่ ตัวของ ขนสับปะรด
ครับ
แล้วก็เหง้าสับปะรดที่เอาไปบดแล้วมาผสมกันอีกทีหนึ่ง
เง่าสับปะรดบดครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในอัตราส่วนที่แล้วแต่ว่า วัว วัวแบบไหนจะใช้กิน
ใช่ใช่ใช่
วัวขุนวัวแม่พันธุ์ กินได้ทุกอย่างเลย
กินได้ทุกอย่างครับ
อ๋อ
จะกินจะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องได้หมดครับ
ครับ
แพะแกะม้า
อืม
ควายหรือวัวได้หมด
อ๋อไม่จำเป็นแค่วัว
ใช่ครับ
ได้สัตว์เคี้ยวเอื้องสัตว์สี่กระเพาะได้หมดเลย
ได้หมดครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีสิพี่
ครับ
ครับ ทีนี้ อัตราส่วนยังไงบ้างพี่การผลิต
ก็เราจะใช้จะเป็น standard คือจะเป็นสับปะรดกับเหง้าสองอย่าง
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าสามารถไป mix ส่วนผสมในการใช้ที่ฟาร์มได้สะดวกขึ้น
ครับ
ถ้าจะเป็นวัวนมเราก็จะใช้อัตราส่วนที่น้อยหน่อยแล้วก็ใช้วัสดุดิบธรรมชาติที่อยู่ใกล้ใกล้ๆฟาร์ม
อืม
เพิ่มเข้ามา
ครับ
ครับแล้วรวมกับสับปะรดของเรามันทำให้กลิ่นมันหอมขึ้น
ครับ
ครับหรือถือวัวขุนเราอาจจะใช้ตัวนี้เลยได้
อืม
เพียวๆ100%แต่ว่าเพื่อความประหยัดต้นทุนของลูกค้า
ครับ
สามารถนำวัตถุดิบอะไรก็ได้ครับในพื้นที่มาช่วย
ครับ
mix แล้วก็ลดต้นทุนลง ครับแต่ก็ยังมีความหอมของสับปะรด
อืม ครับ
ช่วยให้การ กินของวัวเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ครับ
พี่ครับไอ้สับปะรดบดหรือว่าไซเลจที่เราเรียกกันเนี่ย มันดีกว่าอาหารหยาบชนิดอื่นยังไงพี่
คืออาหารหยาบชนิดอื่นเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เพราะสับปะรดเนี่ยมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
อืม อืม
สัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยจะชอบมาก
ครับ
แล้วก็มี ทางโรงงานเราจะใช้ลูกสับปะรด ไม่เป็นส่วนผสมของไซเลจด้วย
อืม
พอแล้วลูกสับปะรดเนี่ยมันจะมีน้ำตาล
อืม
มันพอเวลาวัวหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องกินเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะได้ความหวานของน้ำตาลจากสับปะรด
ครับ
มันจะทำให้การกินดีขึ้น
ครับ
ครับอ้วนไวโตเร็วแน่นอนครับ
กินง่าย กินได้เยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ รสชาติมีกลิ่นหอม
ครับ
ครับทำให้วัวอ้วนไว
ใช่ครับ
อืม
น้ำหนักดีด้วย
ครับน้ำหนักดีด้วย
ครับ
อ่าพี่ครับ หลายคนสงสัย วัวแม่พันธุ์ที่เขาเลี้ยง เพื่อที่จะผลิตลูกขายอย่างเช่น วัวสวยงามวัวเลือดร้อยกินได้ใช่ไหมพี่หลายคนสงสัยมากเลย
กินได้ปกติครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะไม่ให้กินเพียวๆ100%เพราะว่าโดยธรรมชาติของสับปะรดจะมีกรด
ครับ
แล้วตอนนี้ถ้าเราจะใช้สำหรับวัวแม่พันธุ์วัวประกวดวัวอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ใช้เพียว100%
อืม
ใช้เป็นส่วนผสมแทนหรือจะเป็นหญ้าเนเปียเปลือกมันหรือจะเป็นข้าวโพดสับ
อืม ครับ
ครับผสม mix เข้าไป ใช้อัตราส่วน50/50
อ๋อกินได้แต่ว่าขอให้ผสมอย่างอื่น
กินได้ปกติ ใช่ครับ
อ่า
ไม่แนะนำให้กินเพียว100% เหมือนวัวขุนครับ
ครับ โปรตีนในไซเลจเนี่ย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
โดยธรรมชาติของสับปะรดจะเป็นพืชที่ไม่มีโปรตีนแต่ว่า
ครับ
โดยปกติมันจะมีพวกวิตามินเสริมมีน้ำตาลมีพลังงาน
อืม อืม
ครับไม่งั้นโปรตีนไม่เกิน5%
โปรตีนไม่เกิน5%
ครับ
ก็คือ เวลาที่สัตว์เลี้ยงของเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนพวกนี้
ใช่แปรเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นพลังงานกระบวนการ
อ่า เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นพลังงานแล้วก็เอาไปต่อยอดเป็นกล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไปตามระบบของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะโดยธรรมชาติเราเลี้ยงวัวเราจะมีหัวอาหารต่างหากอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับโดยใช้ตัวนี้ช่วยครับ
ครับ หนึ่งถุงเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลครับพี่
ตอนนี้หนึ่งถุงน้ำหนัก30กิโลครับ
30 กิโลกรัมอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ
ขั้นต่ำอยู่ได้6 เดือนถึง1 ปี เพราะว่าผมจะบรรจุถุงเป็นถุง2ชั้นมีพลาสติกด้านใน
ครับ
ครับพลาสติกผมไม่ได้ใช้พลาสติกธรรมดาผมใช้พลาสติกที่ทนแรงกระแทก
ครับ
เพราะ เวลาเราไปลงที่ฟาร์มครับเราสามารถโยนจากรถลงพื้นได้เลยครับไม่แตก
ครับ
แล้วพอไม่แตกปุ๊บมันจะอยู่ได้นานมากครับอยู่กลางแจ้งก็ได้
ครับ อืม
ครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าลงร่มหรืออะไรของผมกองกับกลางแจ้งได้เลยเดี๋ยวเอาผ้าคลุม
คืออยู่ตรงไหนก็อยู่ได้
ใช่อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้
ทีนี้ สมมติว่าเราเอาไปส่งลูกค้า เกิดมันมีถุงแตก แนะนำว่า ให้เอาถุงแตกนั้นให้กินก่อนดีไหม
อ่าดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดถุงมันแตกขึ้นมา
เนาะ อ่า ครับ ครับ
มันจะโดนอากาศแล้วจะทำให้เสียง่ายครับ
ครับแต่ว่ายืนยันแต่ยืนยันคือถ้าเกิดถุงไม่แตกเนี่ยต่ำๆ6
แนะนำให้ใช้ก่อน
เดือนสบายๆเลย
สบายเลยครับ
แต่ว่าสีกับกลิ่นจะมีการเปลี่ยนไปนิดนึง
ใช่ครับ
ไม่ต้องตกใจ
ใช่มันจะสีจากสับปะรดเขียวๆมันจะค้ำลงครับเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์เข้าไปย่อย
นะ ครับ
ทำให้สีมันเปลี่ยน
ครับ
กลิ่นมันเปลี่ยนแต่ว่ารสชาติและก็
อ่า
ความหอมเป็นที่ชอบของสัตว์เคี้ยวเอื้องแน่นอนครับ
ครับ ตรงนี้ที่เราเปิดถุงโชว์อยู่เนี่ยพี่ตัวนี้ผลิตกี่วันละ
ตัวนี้ผลิตมาแล้ว6 เดือนครับ
โอ้นี่สภาพของ6 เดือนถ้าเกิดสภาพใหม่ๆสีจะเป็นสีแบบนี้ไหมพี่
สภาพใหม่ๆจะเป็นสีเขียวและสีแดงตามธรรมชาติของลูกสับปะรดเลย
อ๋อจะเป็นสีนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือ6 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับตอนนี้กระบวนการหมักมันได้เริ่มขึ้นแล้วครับมันก็เลยทำให้เปลี่ยนสีนี้ครับ
ครับ ครับ ขั้นต่ำกี่วันพี่หลังจากผลิตแล้วถึงให้สามารถให้กินได้
20 วันครับ
20 วัน
ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะไม่จัดไอ้ที่ผลิตใหม่ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับเรา
ต่ำๆคือต้องเกิน20 วันเราถึงจะจัดส่ง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
คือเราจะทำเตรียมไว้ เตรียมเอาไว้แล้วก็หมัก รอลูกค้าเลย
ครับ
แล้วเราจะไม่ให้ของใหม่ไปเด็ดขาดเพราะว่าพอเอาของใหม่ไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา
อืม ครับ
ครับ
วันนี้ไม่มีการผลิตนะครับพี่น้องครับแต่ว่าในสต็อกของเราตอนนี้มีประมาณกี่ถุงครับพี่
ตอนนี้ 20,000 กว่าถุงครับ
20,000นี่ถือว่าน้อยหรือมาก
น้อยครับ
น้อยเหรอ
ครับ
20,000นะ
ครับ
ปกติถ้าช่วง peak สุดๆช่วง high เนี่ยสต็อกมีเท่าไหร่พี่
4,000 ถึง 60,000 ครับ
4,000 ถึง 60,000 ลูก
ครับ
4,000 ถึง 60,000 ถุงพี่น้องครับน้ำหนักประมาณ30กิโลกรัม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ราคา ถุงละเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ก็ราคาพิเศษครับ
มีราคาพิเศษจัดโปรให้ด้วย
ครับ ใช่ ราคาพิเศษ
ถ้าเกิดว่าสั่งเยอะ
สั่ง 300 ถุงขึ้นครับ เรามีราคาพิเศษให้
มีราคาพิเศษให้
ครับ
นะครับผมบอกเลยก็ได้พี่น้องครับราคาณปัจจุบันณวันนี้ที่ท่านดูคลิปอยู่นะครับ1ถุงก็คือ65บาท สั่งเยอะ มีส่วนลดให้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ มีรถขนส่งส่งถึงที่ไหมครับ
มีรถขนส่งถึงที่ครับ
รวมค่าส่งหรือยังครับ กับราคาสินค้าเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ได้รวมค่าขนส่งนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
ระยะทาง จากนี่ไปถึงฟาร์มลูกค้าค่อนข้างจะไกล
แล้วแต่ระยะทาง
เราคุยกันเราไม่ได้เอาค่าขนส่งแพง
ครับ
เราเอาเป็นค่าน้ำมัน กับค่า service นิดหน่อยครับ
เป็นรถของโรงงานเราเอง
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีเลยเป็นมีทั้งกระบะแล้วก็
ครับ 6 ล้อ
6 ล้อดำ
ครับ แล้วไม่ก็มีรถพ่วงครับ
ได้หมดเลยแล้วแต่ท่าน
ได้หมดเลยครับ แล้วแต่ลูกค้า
ก็คือรถกระบะ1คันใส่ได้กี่ลูกครับพี่
กระบะ1คันได้ใส่ได้140 ถึง 150 ลูกครับ
6ล้อล่ะครับ
6ล้อ300ลูกครับ
6ล้อ300แล้วเป็น10ล้อล่ะครับ
10ล้อจะเป็น500กับ500ลูก
ประมาณนั้น
ใช่รถพ่วงก็ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ลูก
ครับ
ครับ
เอาละครับพี่ ช่วงสุดท้ายผมอยากให้พี่เน้นย้ำถึง คุณภาพของสินค้าของเราหน่อยว่า มันดียังไงมันดีกว่าอาหารชนิดอื่นยังไงแล้วก็กินแล้วสัตว์เลี้ยงจะเป็นยังไงครับพี่
คือสับปะรดโดยธรรมชาติมีกลิ่นหอมและความหวานของสับปะรดอยู่แล้วครับ แล้วก็มีเยื่อใยจากเหง้าอยู่แล้วดังนั้นลองเปิดใจครับ นำวัตถุดิบธรรมชาติใกล้ๆฟาร์มครับ มาผสมกับตัวนี้ดู แล้ววัวของคุณจะกินดีขึ้นครับ
ครับ
แน่นอน
ครับผม แล้วก็ ลูกค้าประจำตอนนี้มีเยอะไหม
ลูกค้าประจำตอนนี้มีเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
ใช่
ส่วนมากก็จะเป็น
โซน
คนที่เลี้ยงวัวฟาร์มใหญ่ๆเยอะๆเยอะๆแต่ว่า
ใช่ครับเป็นเลี้ยงวัวฟาร์มครับ
กี่ถุงก็ได้ เราขายหมด
กี่ถุง กี่ถุงก็ส่งครับ
มารับหน้าฟาร์มก็ได้ให้ไปส่งก็ได้
ยินดี ยินดีครับ
พูดคุยได้หมดเลย
ครับ
ครับผม แล้วก็ช่วงที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยพี่น้องครับก็มี ลูกค้าก็เพิ่งเข้ามาซื้อแล้วก็เพิ่งออกไป เอาละครับวันนี้พี่อินมีอะไรอยากจะฝากถึง พี่น้องชาววัวชาวควายบ้างครับผม
ถึงตอนนี้ราคาวัวมันจะผันผวนยังไงก็แล้วแต่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาววัวครับ อย่าท้อครับ
ครับผม
สู้ต่อไปครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งได้เลยนะครับสต็อกเรามีผลิตทั้งปีนะครับมีผลิตทั้งปีเลยนะฮะราคาอาจจะมีขึ้นมีลงตามของ season ตามของฤดูกาลเพราะว่าวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ย แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นสุดๆครับผม65 บาทสั่งเยอะมีส่วนลดพิเศษให้เอาละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ